สวัสดีค่ะ
ครับชื่อบุญมี คำชอบครับ
ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ไม่ได้ทำหยุด
ก่อนหน้านี้คุณลุงทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ทำงานปะเก้อยู่ในกรุงเทพครับต้องแบกต้องขนของขึ้นชั้นสองชั้นสามอย่างเงี้ย
ทำอะไรบ้าง เริ่มมามีอาการหรือว่าเป็นปัญหาสุขภาพในช่วงไหนอะคะ
ประมาณอายุสักห้าสิบกว่าแล้วเริ่มเจ็บเริ่มปวด ปวดหนักขึ้นจะเดินไม่ได้
อืม
ไอ้ข้อเนี่ยมันปวดตรงนี้ปวดเป็นเป็นเป็นทั้งมือเลยนะ
อ๋อไม่ใช่แค่ขา
แขนอ่าอ่า
แต่เป็นมือ มือด้วย
อ่าข้อทุกหมดนี่เป็นก้าวขาใช่ไหมไม่ไปไปไหนไม่ได้ยืนในบ้านก็ต้องคำตามผนังไป
คำผนังคือยังก้าวพอก้าวได้
อ่าพอก้าวได้
ยก ยกขาไม่ได้ อย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่ายกขาไม่ได้เพราะเข่ามันไม่มีแรงไม่มีแรงยันไม่มีแรงก้าว
อืม
คิดว่าคงไม่รอดแล้ว
เห็นว่าคุณลุงเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆด้วยตอนนั้นไปคนเดียวหรือเปล่าคะ
ครับ บางทีก็ไปคนเดียวบางทีก็ลูกพาไป
อ่า
อ่าบันไดหน้าโรงพยาบาลประมาณสามสามขั้นเนี่ยผมขึ้นไม่ได้ผมต้องเดินอ้อมไปขึ้นตามทางลาดรถเพราะเข่าเราไม่มีแรงก็ก้าวไม่ขึ้น
นอกจากหาหมอแล้วมีไปทำอย่างอื่นอีกไหมคะ
ปัจจุบันก็ใส่ยาแก้ปวดไป วันหนึ่งก็บางทีก็สิบกว่าเม็ด
สิบกว่าเม็ด
ครั้งครั้งละสองเม็ด
ครั้งละสองเม็ด คือเว้นตามที่แบบ
อ่า คือปวดมากตรงนั้นก็กินตรงนั้นแต่ก็ไม่ดีขึ้น
แต่ว่าวันนี้คุณลุงดูสุขภาพดีขึ้น ยังเดินเหินได้ปกติ ทำยังไงอะคะ
ก็ ไปเจอไอ้โพชงครับเห็นเขาในโทรทัศน์แล้วก็ลองสั่งซื้อมามาลองกินดูก็ว่ามันดีขึ้นเมื่อก่อนมันคือกินยาอะไรมันก็ไม่หายนอกจากยาแก้ปวดไปหยุดได้พักเดียว
ค่ะ
แต่พอกินตัวนี้มันดีขึ้นทุกวันทุกวันคือเราไม่ไม่ไม่รู้สึกปวดมันก็โล่งขึ้นเรื่อยความปวดมันลดลงลดลง
อืม
จนเดี๋ยวนี้มันไม่ปวดแล้วแล้วก็ขึ้นชั้นสองที่โรงพยาบาลระยองมา
อ่ะ
ลองไม่จับราวเดินขึ้นเปล่าๆพอรู้สึกมันหายปวดดีนั้น ก็ไปลองดูปัจจุบันนี้ดีแล้วเดิน ก้าวได้สบาย
หากคุณเป็นอีกคนที่ต้องการห่างไกลจากโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ปวดข้อ ปวดเข่า ภูมิแพ้ อัมพฤกษ์อัมพาต โรคต่างๆ เหล่านี้พร้อมจะฆ่าชีวิตคุณได้ทุกเมื่อ กันไว้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เพียงแค่คุณวางใจให้โพชงดูแลสุขภาพของคุณ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพโพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดจากพืชชาติ ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบจากสมุนไพรถึง สามสิบสอง ชนิด เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ ปลอดภัยได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา เลือกดูแลสุขภาพดี เลือกโพชง